สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัด 1.4 ก นะครับ ข้อ 1 ทุกข้อย่อย โจทย์แบบฝึกหัดนำมาจากหนังสือเรียนสสวท ชั้นม.4 เล่ม 2 นะครับ ในบทเรื่องความสัมพันธ์และฟังก์ชัน ขอเริ่มเลยนะครับ โจทย์บอกว่าจงเขียนกราฟของฟังก์ชันที่กำหนดให้ต่อไปนี้ พร้อมทั้งหาโดเมนและเรนจ์นะครับ แล้วก็มี 4 ข้อย่อยให้ทำ ก็มาเริ่มที่ข้อแรกเลยนะครับ เขาให้เขียนกราฟของฟังก์ชันนี้นะครับ f(x) เท่ากับ x ยกกำลัง3บวก1แล้วก็หาโดเมนกับเรนจ์เข้าใจว่าคงอยากให้วาดกราฟแล้วก็หาโดเมนกับเรนจ์จากการวาดกราฟนะครับโอเค ก็เริ่มที่การนึกถึงกราฟ y เท่ากับ x กำลัง3นะครับ รูปมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ น่าจะพอจำได้นะ น่าจะเคยวาดแล้วนะครับในห้อง ก็คือถ้า y เท่ากับ x เนี่ยก็จะเป็นเส้นตรงนี้เนาะ พอ y เท่ากับ x กำลัง2มันก็จะเป็นพาราโบลาอย่างเงี้ยนะครับ พอ y เท่ากับ x กำลัง3มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือ x กำลัง1 x กำลัง2 x กำลัง3นะ y เท่ากับ x y เท่ากับ x กำลัง2 y เท่ากับ x กำลัง3คราวนี้ถามว่าถ้า x กำลัง4เป็นรูปไหน มันก็จะรูปคล้ายๆของ x กำลัง2นะครับ พอ x กำลัง5ก็คล้ายๆอันนี้ แต่ว่ามันจะพุ่งเร็วกว่าเดิมแค่นั้นเองนะ ดังนั้นถ้าผมวาด x กับ x กำลัง2x กำลัง2กับ x กำลัง4ด้วยกันเนี่ย มันก็จะแค่ต่างกันแค่นี้นะครับ แต่ยังคล้ายๆพาราโบลาแต่พุ่งเร็วกว่าเดิม ส่วน x กำลัง5มันก็คล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะพุ่งเร็วกว่าเดิมแค่นั้นเองนะ แบบนี้ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ สรุปว่า y เท่ากับ x กำลัง3น่าจะวาดเป็นกันอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นรูปประมาณนี้ แล้วก็ในโจทย์เนี่ยให้วาด y เท่ากับ x กำลัง3บวก1ดังนั้นมันก็คือการเลื่อนกราฟขึ้นไป 1 หน่วยนะครับ ดังนั้นจากอันเดิมเนี่ยที่เป็นแบบนี้นะครับ มันก็เลื่อนขึ้นไป 1 หน่วย 1 หน่วยนะครับ ดังนั้นมันก็จะเป็นรูปนี้นะครับ ผมก็เลยวาดเป็นแบบนี้นั่นเองนะ อีกรอบนะครับ กราฟ รูปเดิมเป็นอย่างนี้นะครับ เลื่อนไปอย่างละ 1 หน่วยเนี่ยลากกราฟขึ้นยาวขึ้นไปด้านบน 1 หน่วยเนี่ยกราฟก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดังนั้นผมก็เลยวาดตรงนี้นะครับ อย่างเช่นตรงอันเดิมเนี่ยมันเป็นจุด00นะครับ พอเลื่อนขึ้นไป1นะเลื่อนค่า y เนี่ยนะครับ ตามแกน y ไปข้างบน มันก็จะกลายเป็นตรงนี้เป็น 01 นะครับ นี่คือกราฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ 01 ส่วนตะกี้จริงๆ ทบทวนไปเลยก็น่าจะเขียนไว้เลยเนาะก็คือเผื่อไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือ y เท่ากับ x นะครับ ถ้าใครลืมแล้วก็ y เท่ากับ x กำลังสองเป็นพาราโบลาแบบนี้นะครับ แล้วก็พอ y เท่ากับ x กำลัง3ก็คือที่ผมเพิ่งทบทวนให้ฟังอย่างนี้ ถ้า x กำลัง4ก็คือเขียนแบบพาราโบลาแต่มันพุ่งเร็วกว่าเดิมนะครับ มันก็จะพุ่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็พอ y เท่ากับ x กำลัง 5 ก็คือเขียนเหมือนกำลัง 3 เนี่ยแต่พุ่งเร็วกว่าเดิมก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับโอเคกำลัง 6 ก็เช่นกันนะกำลัง 6 มันก็ไปโผล่คล้ายๆอย่างนี้แต่พุ่งเร็วกว่า x กำลัง 4 อีกเนี่ยมันก็จะเป็นพุ่งอย่างนี้นะครับพอกำลัง 7 ก็เนี่ยพุ่งแบบ x กำลัง 3 แต่ว่าพุ่งเร็วกว่า x กำลัง 3 กว่า x กำลัง 5 ดังนั้นมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ โอเค ก็จบ อันแรกนะครับเรื่องการวาดกราฟต่อไปหาโดเมนและเรนจ์นะครับ คือถ้าหาจากสูตรก็เห็นอยู่แล้วนะตรงเนี้ยว่าใส่ x เป็นจำนวนจริงอะไรก็ได้นะครับมันก็ยกกำลัง3บวก1ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ใส่ y เป็นจำนวนจริงอะไรเนี่ยพอเราย้าย1ไปแล้วก็ถอดรากที่3ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งนั้นเราก็เลยเห็นว่า x ก็เป็นจำนวนจริงใดๆ y ก็เป็นจำนวนจริงใดๆนะครับนี่คือโดเมนกับ range จากการดูที่สูตรแต่ว่าเราสามารถดูจากกราฟได้ด้วยนะครับแล้วผมคิดว่าข้อนี้เขาอาจจะอยากให้เราฝึกวาดกราฟแล้วก็ฝึกหาโดเมนกับ range จากกราฟนะครับอย่างเช่นรูปนี้นะครับการหาโดเมนก็คือดูว่า x มันไปตรงไหนได้บ้างเนี่ยแล้วก็คือโปรเจกต์กราฟลงบนแกน x นะครับแล้วลองดูว่า อันนี้คือมันไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆอย่างนี้ดังนั้นมันก็ลงมาได้เรื่อยๆอันนี้มันก็ลงไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับดังนั้นเวลาโปรเจกต์ลงบนแกน x เนี่ยก็คือเราก็จะได้ x ทุกค่านะครับก็เลยได้ว่าโดเมนคือเซตของจำนวนจริงนะครับแล้วก็ range ก็คือโปรเจกต์กราฟลงบนแกน y นะครับอันนี้มันพุ่งไปเรื่อยๆดังนั้นพอโปรเจกต์กราฟเนี่ย มันก็คือตรงนี้ได้หมดนะครับ แล้วก็ทำนองเดียวกันอันนี้มันลงไปเรื่อยๆนะดังนั้นเวลาโปรเจกต์กราฟส่วนนี้เนี่ยมันก็ลงมาข้างล่างมันก็ได้หมดเราก็เลยได้ว่ามันได้ทั้งเส้นอยู่แล้วนะครับก็เลยได้ว่าตรงนี้ range คือเซตของจำนวนจริง ก็จบข้อ 1 นะครับ ต่อไปมาดูข้อ 2 ครับ โจทย์นะครับก็คือ f(x) เท่ากับ x บวก3ถ้า x มากกว่าหรือเท่ากับ 1 แล้วก็ f(x) เท่ากับ x ยกกำลัง2ลบ1เมื่อ x น้อยกว่า 1 เราให้หาวาดกราฟของฟังก์ชันนี้แล้วก็หาโดเมนและ range นะครับ การวาดกราฟของฟังก์ชันประเภทนี้ที่มันนิยาม 2 แบบนะก็คือ f(x) เท่ากับ อะไรสักอย่างเมื่อ x มากกว่าเท่ากับ a นะครับแล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่งเมื่อ x น้อยกว่า a วิธีก็คือวาดกราฟไอ้2อันเนี้ยไปตามปกติก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอา2อันนี้มารวมกันนะครับโดยที่อันแรกก็คือเราก็จะวาดเฉพาะเอามารวมเฉพาะส่วนที่ x มากกว่าเท่ากับ1นะครับแล้วก็พออันที่2ก็เอามาเฉพาะที่ x น้อยกว่า1เช่นก่อนอื่นผมวาดกราฟ y เท่ากับ x บวก3ก่อนนะ อันส่วนแรกก็คือเขียนกราฟ y เท่ากับ x บวก3ซึ่งกราฟ y เท่ากับ x บวก3เนี่ยมันเป็นกราฟเส้นตรงนะครับดังนั้นผมก็เลยแค่หาจุดตัดแกน x จุดตัดแกน y แล้วก็ลากเส้นตรงเชื่อมได้เลยนะครับซึ่งผมวาดไปแล้วตรงนี้ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ y เท่ากับ x บวก3นะผมเขียนตรงนี้ละแล้วก็จุดตัดแกน x นะครับค่า y เป็น0นะครับแทน y เป็น0ย้ายข้างไปได้ x เป็นลบ3ก็คือจุดตัดตรงนี้นะครับ ลบ3 0 ต่อมาจุดตัดแกน y แทน x เป็น 0 นะครับ ก็จะได้ y เป็น 3 ก็เลยมีจุดตรงนี้นะครับ 0 3 แล้วผมก็ลากเส้นเชื่อมอย่างนี้นะครับ เส้นตรงเชื่อม ก็จะได้กราฟ y เท่ากับ x บวก3 ซึ่งก็คือกราฟส่วนแรกนะครับ แต่ว่ายังไม่เกี่ยวกับ x มากกว่าเท่ากับ1นะ เดี๋ยวค่อยไปรวมทีเดียว อันนี้ผมวาดกราฟ y เท่ากับ x บวก3ล้วนๆนะครับ วาดอย่างนี้ คราวนี้เพื่อการรวมง่ายในตอนหลังก็คือมันแบ่งที่1นะครับ ผมก็เลยใส่จุด 1 เข้าไปด้วยนะ ใส่ x เป็น 1 ดูว่าอยู่ที่ไหนเนี่ย x เป็น 1 อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะนี้ x เป็น 0 x เป็น 1 อยู่ใกล้ๆ แล้วก็เวลาแทน x เป็น 1 ได้ y เป็น 4 ก็ผมก็จิ้มจุดตรงนี้แล้วกันว่าจุดตรงนี้คือจุด 1 4 นะครับ เรียบร้อย อย่างเช่นถ้าตรงนี้มันเกิดเป็นเลข5เนี่ย ผมก็จะใส่ x เป็น 5 y ก็จะเป็น 8 ผมก็อาจจะจิ้มแถวๆนี้นะครับว่า x 5 y 8 อยู่บนเส้นตรงตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอามาใช้ทีหลัง เสร็จส่วนแรกนะครับก็คือส่วนนี้ ยังไม่ได้รวมตรงนี้นะ แค่มันแบ่งที่ 1 ก็เลยใส่จุด x เป็น 1 เข้าไปก่อน ต่อมาครับก็วาดส่วนนี้นะครับ แสดงว่าส่วนที่ 2 นะครับ 2.1 2.2 เนี่ยนะครับ เราก็วาด y เท่ากับ x ยกกำลัง2ลบ1นะครับ ซึ่ง y เท่ากับ x กำลัง2เนี่ยเราเพิ่งทบทวนไปนะว่าคือพาราโบลาแบบนี้ พอ y เท่ากับ x ยกกำลัง2ลบ1เนี่ยมันคือการเลื่อนลงมานะครับนะจากตรงนี้นะครับ แล้วมันมาเป็นเอา x กำลัง2ลบ1เนี่ยมันคือการเลื่อนกราฟลงมา 1 หน่วย ดังนั้นจากตรงนี้นะครับมันก็จะเลื่อนมาตรงนี้นะ ผมก็เลยว่าตรงนี้นะครับ หรือถ้าใครยังจำการเขียนกราฟพาราโบลาได้เนี่ยก็ไม่ยากแล้วเนาะเพราะว่าตรงนี้ถ้าเทียบกับรูปแบบมาตรฐานเราก็จะรู้ทันทีว่าจุดยอดของพาราโบลานี้อยู่ที่ x เป็น 0 y เป็นลบ1ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็วาดขึ้นไปเลยนะครับ เพราะว่าสัมประสิทธิ์เป็นบวกเนี้ยนะก็ได้ว่าเป็นพาราโบลาหงายจุดยอดคือ0ลบ1ก็วาดไม่ยากเหมือนกันนะครับ จะเลื่อนกราฟก็ได้หรือว่าใช้ความรู้จากการวาดกราฟพาราโบลามาก็ได้เหมือนกัน คราวนี้พอวาดตรงนี้เสร็จนะครับ นี่เป็นกราฟของ y เท่ากับ x กำลัง2ลบ1แล้วพอเราจะรวมเนี่ยมันคือตรงนี้มันเป็นเลข1นะครับ ผมก็ดูซะหน่อยว่าเวลา x เป็น 1 กราฟของส่วนที่2เนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ y เท่ากับ x กำลัง2ลบ1นะครับ แทน x เป็น 1 ได้ y เป็น 0 ก็เลยจุด 1 0 อยู่ตรงนี้นะผมก็จิ้มไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะเอา 2 กราฟนี้นะครับมาแปะรวมกัน โดยแปะที่เลข1เนี่ยแหละ แน่นอนว่าถ้าที่ผมบอกไปว่าถ้าเป็นเลข 5 ตรงนี้นะครับแสดงว่าผมจะใส่ 5 เข้าไปในนี้ 5กำลัง2เป็น 25ลบ1เป็น 24เนี่ย แทนที่ผมจะจิ้มตรงนี้นะผมก็อาจจะไปจิ้มตรงแถวแถวนี้นะครับ ว่ามันคือ 5 24 อย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ข้อนี้คือจิ้มที่ 1 0 นะครับ เพราะมันแบ่งที่ 1 แล้วก็นี้จิ้มที่ 1 4 เพราะแทน x เป็น 1 y เป็น 4แล้วก็จากนั้นครับผมก็เอา 2 กราฟนี้มาต่อกันโดยที่ ส่วนแรกนะครับมันเอาเฉพาะที่ x มากกว่าหรือเท่ากับ 1 แสดงว่าตรงนี้นี่ x 1 ใช่ไหมครับแล้วก็กราฟเวลา x มากกว่าเท่ากับ 1 ก็คือไปทางขวานะครับ ดังนั้นก็คือกราฟก็คือเอาแค่ส่วนนี้นั่นเองนะผมก็เลยส่วนนี้ก็คือไม่ได้เอามารวมก็เอาแค่ตรง x อันนี้ x เป็น 1 เอาตั้ง x ข้างขวานะก็คือตรงนี้เป็นต้นไป ก็เลยเอาส่วนนี้นะครับสีแดงเนี่ยมาวาดใส่ตรงนี้ นี่คือกราฟส่วนแรกนะครับเวลา x มากกว่าหรือเท่ากับ 1 ต่อมาครับกราฟส่วนนี้นะครับเราวาดไว้แล้วทั้งอันอย่างนี้แต่ว่าจริงๆแล้วเราเอาเฉพาะที่ x น้อยกว่า 1 x เป็น 1 อยู่ตรงนี้นะครับเวลาน้อยกว่า 1 ก็คือวิ่งไปทางซ้าย ดังนั้นกราฟก็คือส่วนทางซ้ายตรงนี้นะครับงั้นผมก็เลยเอาส่วนสีแดงตรงนี้นะ มาวาด ตรงนี้นะครับ อย่าง0 -1 มันก็ยังมาต่อนะก็เป็นจุดตรงนี้ แล้วก็ตรงเนี้ยโปร่งๆเพราะว่าอันนี้ x น้อยกว่า1นะครับ ตอนส่วนแรกมัน x มากกว่าหรือเท่ากับ1เนี่ยมันมีเท่ากับมันก็เลยเป็นจุดทึบพออันนี้มัน x น้อยนะครับก็เป็นจุดโปร่งๆอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้พิกัดตรงนี้ก็คือมาจากที่เราเล็งไว้ก่อนที่จะแปะนะครับว่าอันนี้1 4นะครับเนี่ยเราก็เลยอ๋ออยู่แล้วว่าจุด1 4อย่างนี้อันนี้จุด10มันก็เลยมาอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับอันนี้โปร่งๆนี่คือจุด10นะครับเพราะว่าส่วนด้านบนเนี่ยนะครับ x มากกว่าเท่า1แล้วก็ส่วนด้านล่างตรงนี้ x น้อยกว่า1เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือจบการวาดกราฟของฟังก์ชันในข้อ2นะครับต่อมาหาโดเมนและ range นะครับโดเมนก็เหมือนเดิมครับมันเวลาเรา project ลงมาเนี่ยมันก็ยังได้จำนวนจริงใดๆอยู่ดีนะครับอันนี้มันไปเรื่อยๆนะครับงั้น project ลงมาก็ได้ x ตรงนี้ทั้งเส้นนะครับแล้วก็ตรงนี้ project ลงไป project ลงมาบนแกน x เนี่ยนะครับ มันก็จะได้ตรงนี้ทั้งเส้นเราก็เลยได้ว่าโดเมนก็ยังเป็นเซตของจำนวนจริงนะครับส่วน range ครับก็คือเราจะ project กราฟลงบนแกน y แล้วลองดูว่า y เป็นอะไรได้บ้างอย่างเช่นตรงนี้นะครับถ้าผม project ส่วนแรกเนี่ยมันก็จะได้กราฟ y ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะครับส่วนถ้าในส่วนที่2ครับเวลา project ลงมาบนแกน y นะครับมันก็จะได้ตรงนี้นะตรงนี้ก็ได้แบบเดียวกันดังนั้นผมก็จะได้ตรงนี้ นะครับแล้วก็อันนี้มันก็พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะดังนั้นก็คือมันก็ได้หมดนะครับตรงนี้แสดงว่าพอเรา project เรียบร้อยแล้วนะวาดอีกรอบก่อนนะครับ project ปุ๊บลงบนแกน y ให้หมดนะครับ ตรงนี้ก็มาอย่างนี้นะครับ จะเห็นว่าพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บก็คือ y เนี่ยมันได้ตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ แบบนี้ดังนั้น range ก็คือเนี่ย ก็ดูว่าค่า y ตรงนี้คืออะไรแล้วก็พุ่งไปเรื่อยๆไป infinity นะครับซึ่งเราดูเวลานี่ค่า y คือ-1ดังนั้นจุดตรงเนี้ย y ตรงนี้เป็น-1นะครับแล้วก็วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับดังนั้น range ก็คือ ปิด-1เปิด infinity นั่นเองก็จบข้อ2นะครับ ต่อไปมาดูข้อ 3 ก็คือตรงนี้ y เท่ากับ1ส่วน x บวก2เราก็นึกถึงกราฟ y เท่ากับ1ส่วน x ก่อนน่าจะเคยวาดแล้วมันจะเป็นรูปประมาณนี้นะครับ แบบนี้ถ้าวาดใหญ่ๆนะก็อย่างเงี้ยแล้วก็ อย่างนี้นะครับแล้วก็ แบบนี้นะครับไม่ได้ตัดแกน x นะครับไม่ได้สัมผัสด้วยแค่แบบเลียบแกน x ไปเรื่อยๆเข้าใกล้แกน x มากเรื่อยๆแต่ไม่ได้ตัดไม่ได้สัมผัสนะครับ นี่คือ y เท่ากับ1ส่วน x จากนั้นครับ y เท่ากับ1ส่วน x บวก2เราก็จะรู้ว่ามันคือการเลื่อนกราฟเนี่ยไปทางซ้าย2หน่วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่มันคล้ายๆว่า มันวิ่งเข้าหาตรงแกน x แกน y เนี่ยพอมันเลื่อนก็คือ อันนี้เลื่อนไป2หน่วย2หน่วยเงี้ยมันก็จะเป็นรูปนี้แทนนะครับอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ก็เลื่อนไป2หน่วยตามนะมันก็จะเป็นรูปนี้แทน นะ ประมาณนี้นะครับ ขอโทษครับเลอะเทอะไปหน่อยประมาณนี้ ดังนั้นพอเลื่อนกราฟเสร็จปุ๊บรูปใหญ่ๆอยู่ตรงนี้นะครับตะกี้แค่อธิบายเฉยๆก็คือ จากตรงนี้นะครับที่มัน เส้นแกน y ตรงนี้มันจะเลื่อนมา2หน่วยนะครับที่จะเอาไว้ให้กราฟมันวิ่งเข้าหาอย่างเงี้ยนะครับก็เลยตรงนี้คือ -2 นะครับแล้วก็กราฟก็จะวิ่งเข้าหา เส้นตรงนี้ x เท่ากับ -2 เนี่ยนะครับเส้นเนี้ยนะครับ วิ่งขึ้นอย่างนี้ส่วนตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็เลียบแกน x ไปเรื่อยๆทำนองเดียวกันครับกราฟฝั่งนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ลงมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเลื่อนตรงเนี้ยนะครับเลื่อน y เท่ากับ1ส่วน x เนี่ยไปทางซ้าย2หน่วย ก็จะได้กราฟ y เท่ากับ1ส่วน x บวก2โดเมนครับก็คือถ้าเรา project กราฟตรงนี้ลงบนแกน x นะครับ มันก็จะได้หมดเลยตรงนี้นะครับยกเว้นตรง -2 นะตรงนี้เป็นจุดปะๆแล้วก็กราฟไม่ได้ไปแปะตรงนี้นะแค่เลียบเข้าไปเรื่อยๆมันก็คือ วิ่งเข้าหา -2 ได้เรื่อยๆแต่ไม่เอา -2 นะครับทำนองเดียวกันครับตรงนี้นะครับถ้าเรา project กราฟลงบนแกน x นะครับ มันก็จะได้ใกล้ -2 เรื่อยๆแต่ไม่ได้แตะ -2 ส่วนตรงนี้ก็ไปได้เรื่อยๆนะครับดังนั้นก็คือรูปกราฟมันก็จะเป็นอย่างนี้ รูป projection นะครับที่เวลา project กราฟลงบนแกน x ก็คือได้ทุกอย่างยกเว้น -2 จะเขียนเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับเซตของจำนวนจริงใดๆยกเว้น -2 หรือว่าเขียนเป็นช่วงก็คือเรามองตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปอย่างนี้ก็เลยเป็นเปิดลบ infinity เปิด -2 union กับอีกช่วงหนึ่งคือเปิด -2 เปิด infinity สำหรับ range นะครับเราจะ project กราฟลงบนแกน y นะครับกราฟอยู่นี่นะครับ project กราฟลงบนแกน y นะครับนี่เราได้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้มาตรงนี้เรื่อยๆนะครับเนี่ยแสดงว่าก็คือเราจะได้หมด แต่ไม่เอาศูนย์นะเพราะว่าตรงนี้มันก็แค่เลียบลงไปเรื่อยๆเนี่ยงั้นเวลา project ส่วนนี้ลงมาบนแกน y เนี่ยก็คือเราได้ทุกอย่างตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะครับยกเว้นศูนย์ทำนองเดียวกันครับส่วนนี้นะครับถ้าเรา project กราฟส่วนนี้ลงบนแกน y นะครับเนี่ยมันก็คือได้หมดยกเว้นตรงศูนย์นะอันนี้มันแค่เลียบเข้าไปเรื่อยๆมันก็เลยได้ข้างล่างทั้งหมดกับได้ข้างบนทั้งหมดยกเว้นศูนย์ก็เลยออกมาเป็น range นะครับคือเซตของจำนวนจริงยกเว้น0หรือเขียนเป็นช่วงก็คือเรามองตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้ก็จะเป็นส่วนนี้คือเปิดลบ infinity ไป0นะครับ แล้วก็ส่วนด้านบนก็คือ union กับช่วงเปิด0ไป infinity ก็เลยจบข้อ 3 นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ 4 f(x) เท่ากับ absolute x บวก2นะ เวลาเราจะวาดกราฟ y เท่ากับ absolute x บวก2เราก็นึกถึง y เท่ากับ absolute x ก่อนก็ได้นะครับ น่าจะจำได้แล้วว่า y เท่ากับ absolute x เนี่ย กราฟมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้ y เท่ากับ absolute x บวก2เนี่ย มันก็คือการเลื่อนกราฟไปทางซ้าย 2 หน่วยนะครับ ดังนั้นจากตรงนี้นะครับ รูปนี้เนี่ย เลื่อนทุกอย่างไปทางซ้ายนะ อย่างจุดยอดนี้ก็ไปทางซ้าย 2 หน่วย มันก็จะเป็นตรงนี้ แล้วก็วาดอย่างนี้ไปนะครับ นั้นก็เลยออกมารูปประมาณนี้ อย่างเช่นตรงจุดมุมตรงนี้มันเป็น 0 0 นะ พอมันเลื่อนไป 2 หน่วยนะครับ มันก็เลยออกมาเป็นลบ2แล้วก็0นะ จุดตรงนี้คือ x ลบ2 y 0แล้วก็เหลี่ยมก็เหลี่ยมแบบเดิมนะ เพราะแค่เลื่อนมาเฉยๆนะ นี่ ก็ได้กราฟมาแล้วนะครับ ต่อมาโดเมนก็จะเห็นว่าเรา project กราฟลงบนแกน x แล้วมันก็ได้ทุกอย่างแหละ อันนี้มันพุ่งไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ลงมาตรงนี้เต็มหมด ตรงนี้ก็พุ่งไปเรื่อยๆนะครับ ลงมาก็ได้ทุกอัน ก็เลยได้ว่าโดเมนคือเซตของจำนวนจริงนะครับ ต่อไป range นะครับ ถ้าเรา project กราฟลงบนแกน y นะครับ กราฟส่วนนี้นะครับ project บนแกน y ก็คือได้ทั้งหมดตั้งแต่ 0 ไป infinity นะครับทำนองเดียวกันครับกราฟส่วนนี้นะครับ ก็ได้ตรงนี้ กราฟส่วนนี้ก็ได้ตรงนี้ ดังนั้นก็คือไม่ว่าจะใช้ส่วนไหนนะ พอ union กันครบเรียบร้อยเนี่ย มันก็คือได้ค่า y ตั้งแต่ 0 ไป infinity นะครับ อันนี้คือ range นั่นเอง อันนี้คือการดูโดเมนกับ range จากกราฟนะครับ ในบางกรณีถ้าสูตรฟังก์ชันไม่ได้ยากเนี่ย เราอาจจะดูสูตรของฟังก์ชันแล้วบอกโดเมนกับ range ได้เลย โดยที่ไม่ต้องวาดกราฟก็ได้นะครับ ส่วนบางข้อเนี่ยมันอาจจะต้องวาดกราฟ อย่างเช่นข้อ 2 นี่ ถ้าไม่วาดกราฟอาจจะงงๆนะ เพราะมันเป็นแบ่งเป็น 2 ส่วน เราก็เลยวาดกราฟประกอบดีกว่า แล้วค่อยหาโดเมนกับ range นะครับ แต่ไอ้ฟังก์ชันพวกเนี้ย คือเราก็วาดกราฟได้อยู่แล้ว แล้วมันไม่ได้ต้องประกอบกันดูจากสูตรก็รู้ละนะว่าโดเมนกับ range คืออะไรนะครับ โอเค ก็ ดังนั้นเราก็เฉลยครบข้อ 1 ถึงข้อ 4 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในคลิปถัดไปผมก็จะเฉลยแบบฝึกหัด 1.4 ก ข้อ 2 กับ 3 นะครับ ทุกข้อย่อยสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ